มีอยู่จริงนะคะทุกคนโครงการหมู่บ้านที่จริงใจใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายแอดจะพาไปชมโครงการสราญรมย์หัวทะเลโคราชการเดินทางถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะเพราะสามารถเข้าได้ถึง3เส้นทาง
วันนี้ โซน ราช เส้นทางที่1 3แยกหัวทะเลถนนเพชรมาตุคา
ซึ่งระหว่างทางก็จะมีแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สวิสโกเซเว่นโลตัสตลาดดอนขวางและตลาดสารภีเรียกว่าเป็นทำเลศักยภาพที่ใกล้ทั้งแหล่งช้อปปิ้งสถานศึกษาสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยล่ะค่ะมาจากเส้นหลักแค่3นาทีก็พบโครงการแล้วถือว่าหาง่ายมากๆเพราะมีป้ายบอกตลอดทางค่ะ
เช่น ที่ และ เลี้ยวลง สำหรับเส้นทางที่2คือเส้นโลตัสหัวทะเล
แหล่งอำนวยความสะดวกก็เยอะเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันร้านชาบูหมูกระทะบุฟเฟ่
ตลาด
OM Night โลตัสไทยวัสดุดูโฮมโฮมโปรแมคโครเส้นทางที่3สามารถมาจากบายพาสสายเข้ามาทางกองช่างอบจนครราชสีมาอบตมาเพียงแค่500เมตรก็ถึงจุดหมายแล้วค่ะโครงการสราญรมย์เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวพื้นที่ดินเริ่มต้นที่66ถึง95ตารางวา 3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถเห็นบ้านหลังใหญ่พื้นที่เยอะแบบนี้ราคาเริ่มต้นแค่2ล้านนิดๆเท่านั้นนะคะกู้ง่ายอนุมัติไวซื้อได้ทุกอาชีพ
และ ชอ เริ่ม ค่ะ มี พนักงานเงินเดือนจับต้องได้แน่นอนค่ะ
เข้ามาพูดคุยได้เลยค่ะทีมขายที่นี่ดูแลแนะนำดีมากๆออกแบบที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตและการพักผ่อนมากๆค่ะใช้อิฐมวลเบาในการก่อสร้างค่ะจะประหยัดพลังงานระบายความร้อนกันเสียงแล้วก็ลดรอยแตกร้าวได้ด้วยทั้งยังมีการตีตะข่ายก่อนฉาบเทพื้นสแตมป์คอนกรีตเพดานสูงถึง3เมตรพร้อมร้อยท่อเดินสายไฟภัณฑ์ที่เลือกใช้ก็เป็น
ถือเป็นการออก ที่นี่ค่ะ อีก ฟา และสุข
American Standard ด้วยเรียกว่าเป็นทางเลือกของการเริ่มต้นคุณภาพชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติบนทำเลศักยภาพในวันนี้และอนาคตค่ะเพื่อนๆคนไหนที่เห็นคลิปนี้กด
ค่ะ สำหรับ
save คลิปไว้นะคะเพราะมีโปรโมชั่นจองวันนี้รับเงินคืน 200,000 ฟรีค่าโอนแถมแบบจัดเต็มทั้งโคมไฟระย้าถังเก็บน้ำปั๊มน้ำปูหญ้าหน้าบ้านเคาน์เตอร์ครัวพื้นรอบบ้านโรงจอดรถสุดหรูพร้อมฟรีค่าส่วนกลางตลอดชีพและถนนหน้าบ้านก็ยังกว้างถึง8เมตรอีกด้วยใครอยากมีบ้านบรรยากาศดีๆติดกำแพงสวนพระเทพแนะนำที่นี่บ้านสวยคุณภาพดีต้องโครงการสราญรมย์
พร้อมของ เท ค่ะ